สวัสดีครับ ใช่ไหมแซ่บครับ ตำหุ่งครับตำเอง กินเอง หือใจนะครับ มาครับ กินข้าวนำกัน ว่ามาเบิ่งก็ได้ วันนี้วันเสาร์เลยเนาะ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม นี่อันนี้ไข่ ไข่ดาวเอิ้น ไข่ดาว กินกับ ตำหุ่ง นี่ครับไทยครับ ส้มปลาตอง เห็นอยู่ในตู้เย็น เอามาทอดกิน ครับ ทอดไข่ตำหุ่งส้มปลาตองครับ มาเด้อ นี่ตำหุ่ง ตำน้อยๆครับมันแซ่บ ตำหลายก็บ่ได้ผมกินคนเดียว ตำน้อยๆ นี่ น้องย่าเหรอ น่าจะถึงร้อยเอ็ดแล้วมั้ง เดินทางตั้งแต่8 โมงเช้า เปลี่ยนช่องเป็นช่องย่าดีกว่านะ สบายดีบ้างสบายดีครับ ช่องนี้แหละเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่ ส้มตำก็เป็นแต่แซ่บแท้ มากินเลยแม่
ออกไปทำไมมานี่เข้ามา
มากินด้วยกัน ตอน ตอบแม่แน่กันแดดยังจัดโปรอยู่บอ ลองกดดูว่ามีไหม ถ้าไม่มีก็คือหมดนะครับ หืม อันไหนน่าจะหมดโปรแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานถึงน่าจะถึงประมาณ10 โมง ครับ หรือว่าเที่ยงคืนนี่แหละเมื่อวาน บอกแล้วให้กดไว้ ราคา199เอง นี่หนึ่งกล่อง169 บาท กดอยู่นี่ได้เนี่ย มีคนกดอยากกดไหมไซเบอร์ แทบครับ แน่นอนคนเดียวแมนครับนอนคนเดียว นอนคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ครับแล้วครับ ใช่ไม่เที่ยวบอ นอกคืนนี้ไปครับ คืนนี้จะออกไปข้างนอก จะออกไปกับแม่เบแม่เบเรามาใช่เนาะ ขอกินข้าวครับ กินข้าวกับคนรู้จักอยู่นี่แหละ ไม่เคยไม่เคยครับ น้ำบ่ท่วมกรุงเทพบ่บ่ฮู้คือกันเดะ อาจจะท่วมเดะ แต่อยู่นี่บ่ท่วม อืม คิดถึงไหม คิดถึงไหมครับ